นำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ น้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับ อายุ สิบสี่ ปีมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับการไลฟ์สด อี พี แรกของโตเกียวมิวสิควันนี้
วันนี้มาไลฟ์สด อี พี แรกนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็อาจจะไม่เต็มที่นิดนึงครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบายด้วยครับ
อ่าแต่แบบหลายคนก็ชมว่าแบบเสียงดีมากอะไรอย่างนี้เลย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการที่เราเข้ามาอยู่อ่าค่ายโตเกียวมิวสิคตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ในวันแรกเลยก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆครับ
อ่า
พ่อบิ๊กแล้วก็ทีมงานนะครับ ดูเป็นความอบอุ่นมากๆเลยครับ แล้วก็ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในที่นี่นะครับ ก็ได้รับคำสอนมากมายเลยครับ
อ่าจริงๆแล้วเราเป็นหนึ่งในศิลปินที่เซ็นสัญญาค่ายโตเกียวมิวสิคถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนี้เห็นที่พ่อบิ๊กโพสต์ว่าจะมีคนไหนอยากอยู่คนไหนอยากไปเราเองตัดสินใจยังไงบ้างลูกตอนนี้ได้คุยกับทางครอบครัวบ้างยัง
ทางครอบครัวก็บอกว่าในนามนะครับ เราผมเซ็นสัญญากับค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ก็บริหารโดยพ่อบิ๊กนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็มีงานไหนที่พ่อบิ๊กเรียกใช้นะครับ
อ่า
ก็ไปเสมอครับ แล้วก็ยังยืนหยัดกับตัวเองว่ายังอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิคครับ
หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยที่ผ่านมาทำไมไม่ค่อยเห็นลีโอออกงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากจะบอกไหมว่าเอ้ยเราอาจจะติดเรียนติดอะไรอย่างนี้อยู่ลูก
ที่ผ่านมาที่ทุกคนยังไม่ค่อยได้เห็นในการออกงานต่างๆนะครับ
อ่า
ที่ทัวร์กรุงเทพบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะครับ ก็น้องลีโอก็ยังติดเรียนอยู่ครับ แล้วก็ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะครับ
เออ
ก็พร้อมที่จะทัวร์กรุงเทพแล้วครับ
อ่าพร้อมที่จะรับงานแล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
หลังจากนี้ถ้าเป็นงานของโตเกียวมิวสิคจะเห็นลีโอยาวๆเลยช่วงปิดเทอม
ใช่ครับ ถ้ามีงานที่กรุงเทพหรือว่างานไกลๆอย่างนี้ครับ ก็เจอแน่นอนครับ เป็นการทัวร์กรุงเทพครั้งแรกด้วยครับ
การที่เราเข้ามาอยู่อ่าตรงนี้เรามีแฟนคลับมีคน support เยอะมากขึ้นยังไงบ้างลูก
การที่ได้เข้ามาอยู่ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ รู้สึกว่ามี เอฟ ซี นะครับขึ้นเยอะมากเลยครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางพ่อบิ๊กนะครับก็เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมด้วยส่วนตัวของเรานะครับ เป็นคนที่มี เอฟ ซี อาจจะพอมีบ้างอยู่แล้วนะครับ ก็พอได้เข้ามาในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคก็ทำให้คนดูเยอะขึ้นนะครับ
อ่า จริงๆแล้วเราเป็นอีกคนนึงก็จะมีผลงานเพลงมีอะไรได้คุยกับทางพ่อบิ๊กทางอะไรบ้างหรือยังลูก
ผลงานเพลงนะครับ ก็ได้คุยกับพ่อบิ๊กแล้วครับ ก็เป็นเพลงที่กำลังจะออกมาในเดือนนี้เลยครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง spoil เป็นชื่อเพลงอะไรแนวไหนยังพูดได้ไหมคะ
ได้ครับ ชื่อเพลงชื่อเพลงล่องมูลนะครับ แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ครับ
อ่า
สักท่อนไหมครับ
สักท่อนใส่เสียงใส่อะไรหมดแล้วเนาะ
ใส่แล้วครับ
อ่าสักท่อน
หันหัวเรือน้อย เอาใจลอยล่องมูลวังน้ำได้ยินแต่เสียงมาลุ่มตุ้มตาม สาวคนงามถิ่นคอนบุรี ต้นลำน้ำมูลเป็นจังบุญสิลองวารี เพื่อได้ผู้สาวสองฟังนาทีไปฝากอีแม่ เป็นลูกพายเพิ่นขอบคุณครับ
คาดหวังไหมลูกกับผลงานเพลงนี้
ผลงานเพลงนี้ยังไม่ได้คาดหวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่อยากมีผลงานเพลงให้แม่ๆได้ฟังเป็นผลงานเพลงแรกกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ
จริงๆเราแบบว่า แอบกดดันบ้างไหมเพราะว่าอย่างหอยใจบ้างไฟแสนอย่างอ่ะพบรักที่แม่กลองแบบ ค่อนข้างจะแบบว่ากระแสดีมากอะไรอย่างเงี้ยลูก
เรื่องนี้ก็ยังไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ เอฟ ซี ก็ชอบในสิ่งของที่ตัวเองอยากดูนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะไม่เพราะก็อย่าติอย่าชมกันนะ เอ้ย อย่าติกันเท่าไหร่นะครับ
<laughs> แล้ววันนี้เห็นว่ามีแฟนคลับเอามาลงมาลัยมาให้ด้วย
ครับวันนี้ก็มี เอฟ ซี แม่ๆจากทางหลายๆที่นะครับ ก็มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับ แล้วก็สำหรับแม่ๆที่มาไม่ได้นะครับ ก็จะโอนเป็นมาลัยออนไลน์มาครับ
หลังจากนี้เราพร้อมที่จะรับงาน พร้อมที่จะเป็นแบบว่าศิลปินเต็มตัวแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากแม่ๆฝาก เอฟ ซี เนาะลูกเนาะ
ขอฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ ลีโอโตเกียวมิวสิคนะครับ ได้ทำผลงานสืบต่อไปกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับกับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับชาวอีสานและกับพี่น้องประเทศไทยประเทศทั่วโลกนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลีโอผู้นี้นะครับ ขอบคุณครับ